Cause I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows.
เอาแหละเดี๋ยวเราจะมาทำการแต่งตัวเป็นสาว Roblox ตามแบบใน TikTok กันดีกว่านะ แล้วตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็อยู่ใน TikTok นะ ก็จะเห็นว่าสาวผู้นี้เนี่ยก็จะแต่งตัวประมาณนี้ ส่วนมากสาวๆใน TikTok เนี่ยจะแต่งตัวแนวๆนี้คล้ายๆกันหมดเลย เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองแต่งตัวตามกัน อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนรูปร่างก่อนดีกว่านะ ตรงช่วงลำตัวเนี่ยก็ต้องเป็นอันนี้นะ ถึงแม้ว่าไอเทมจะไม่เหมือนเขาซะทีเดียว แต่ว่าก็ทำให้มันคล้ายๆกันแล้วกัน และช่วงแขนก็เอาเป็นนี้ นี่ช่วงแขนก็จะเป็นแบบนี้นะ รูปร่างมันก็จะคล้ายๆเขาและคล้ายๆและเริ่มคล้ายแล้วเราก็ต้องทำแขนทั้งสองข้างให้มันเท่ากัน ถ้าเกิดมันไม่เท่ากัน มันก็จะดูตลกกับทุกคน ก็จะเป็นแขนแบบนี้อ่ามาแล้วรูปร่างมาแล้ว ขอเป็นขานี้ละกันนี่อ่าต่อไปก็ต้องข้างขวา แล้วตอนนี้เราก็ได้แขนขาลำตัวมาแล้ว มาลุ้นกันนะว่าจะแต่งเหมือนสาวๆใน TikTok หรือเปล่า และต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือนี่เลยส่วนมากสาวๆใน TikTok เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีหัวกัน หรือว่าจะเป็นหัวแบบ headdress นั่นเอง แต่ว่าคราวนี้พี่นิวไม่มีหัวแบบ headdress เพราะว่ามันแพงมาก เราก็ใช้หัวแบบนี้แล้วกันนะ นี่หัวแบบนี้นะเราก็ไปดูทรงผมกันนี่มาดูกันทรงผม แต่ว่าเราก็ต้องหาทรงผมที่มันแบบเนียนๆหน่อยนะ โอเค แล้วเราก็ลองเอาเป็นผมทรงนี้นะ เพียงแต่ว่าเนี่ยจะเห็นว่าหัวมันเนี่ยหัวมันยังเห็นอยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราแบบว่าลองปรับช่วงหัวให้เป็นสีดำแล้วตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็เปลี่ยนไอ้ตรงหัวครึ่งบนเนี่ยให้กลายเป็นสีดำแล้วนี่จะเห็นว่ามันก็จะดูแบบมีความเนียนมากขึ้น เราเนี่ยก็จะกลายเป็นสาว headdress หรือว่าสาวไม่มีหัวแล้ว และต่อไปเราก็มาทำการแบบว่าปรับรูปร่างกันดีกว่านะ ตอนนี้รูปร่างมันยังไม่ได้ เราต้องเป็นสาวหุ่นดี เราก็ทำการปรับรูปร่างเลย ก็อยู่ที่ว่าจะปรับยังไงให้มันเหมือนนะ จะปรับให้แบบว่ารูปร่างผอมเพรียว รูปร่างอ้วนท้วม แต่ว่าพี่นิวขอทำการเปลี่ยนแขนดีกว่านะ รู้สึกว่าแขนนี้มันน่าจะเหมือนมากกว่านะ ก็ขอทำการเปลี่ยนแขนนะอ่ะก็จะเป็นแขนประมาณทรงนี้นะ ก็จะคล้ายๆกับสาวใน TikTok แล้ว แล้วต่อไปเราก็จะมาลองใส่เสื้อผ้ากันนะ แน่นอนสาวใน TikTok เนี่ยจะชอบใส่เป็นเสื้อเอวลอยนะ ถ้าเกิดเป็นเสื้อที่แบบว่าปิดพุงปิดอะไรเงี้ยสาว TikTok ไม่ใส่ จะเน้นใส่เป็นเสื้อเอวลอยแบบนี้ดูเซ็กซี่เซ็กซี่ และอีกอย่างหนึ่งคือสาว TikTok เนี่ยชอบใส่เป็นปลอกแขนแบบนี้ นี่ปลอกแขนแบบนี้แบบเออน่ารักอ่ะคือแบบน่ารักเลย และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือช่วงกางเกงหรือว่าช่วงกระโปรงนั่นเองนะ แล้วคราวนี้พี่นิวเนี่ยก็ลองใส่นี้เข้าไปฟึบโอ้โห บอกเลยว่าเราคือสาวใน TikTok เลยก็ว่าได้ แล้วคราวนี้เราก็ทำการตกแต่งให้มันดูเรียบร้อย ให้มันดูเหมือนกับว่าสาวใน TikTok นะ แล้วเราก็จะลองไปเป็นสาว TikTok ใน Brookhaven กัน ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้น ไปเล่นกันเลย ก่อนที่จะเข้าไปเล่น เดี๋ยวลืมนี่เลย ลืมใส่แบบท่าทางอนิเมะเข้าไป <laughs> นี่ เราต้องใส่ท่าทางอนิเมะเข้าไปด้วยนะ โอเคเรียบร้อย ตอนนี้พี่นิวก็ได้ทำการใส่ท่าทาง emotion เข้าไปแล้ว ไปเข้าไปเล่นกันโลด เอาแหละตอนนี้เราก็ได้พาสาว TikTok เข้ามาแล้ว โอ้จะว่าไปพี่นิวก็แทบจำตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ยว่านี่คือเราเหรอเนี่ย ปกติเนี่ยพี่นิวเนี่ยไม่ค่อยจะแต่งแบบนี้เท่าไหร่นะ อ่ะมาดูกัน อุ้ยไม่ได้ นี่มาแล้วสาว TikTok ก็ได้มาอยู่ใน Brookhaven แล้ว ก็จะเห็นว่าท่าทางการเดินท่าทางการยืนท่าทางการวิ่งอะไรแบบเนี้ยมันก็จะดูน่ารัก คือเราเนี่ยไม่ได้แค่มาแต่งเป็นสาว TikTok นะ เพราะว่าพี่นิวเนี่ยก็จะมาทำภารกิจด้วย เพราะว่าใน Brookhaven เนี่ยมันก็จะมี prop อันนี้นะทุกคนเนี่ย prop อันนี้ซึ่งพี่นิวชอบมาก มันก็จะเป็น prop มือถือเนี่ย prop มือถือแบบเนี้ยเออเราก็จะยืนเต้นแบบเนี้ย อันนี้พี่นิวก็ใส่ท่าทางเต้นเข้าไป จะเห็นว่าเหมือนเราเนี่ยกำลังแบบยืนเต้นแบบถ่าย TikTok อยู่ทุกคนเห็นปะเนี่ย มันเหมือนน่ะเออนะเหมือนว่าเรากำลังแบบถ่าย TikTok อยู่ในเมือง Brookhaven น่ะ แต่คราวนี้เราจะไม่มาถ่ายตรงนี้ธรรมดา เราจะขอให้คนใน Brookhaven มาถ่ายกับเราด้วย <laughs> งั้นก็เดี๋ยวลองไปตามบ้านก่อนดีกว่าไหมเอ้ยเจอคนไทยเจอคนไทย รู้สึกว่าเธอเนี่ยยังอยู่ในสงกรานต์อยู่เลยนะ แล้วคราวนี้สาว TikTok เนี่ยก็ทำการทักทายแก้วไป ภาวนาว่าอย่าให้แก้วจำได้ว่านี่คือพี่นิวเราก็เลยบอกกับแก้วไปว่า เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะแก้วเปลี่ยนเป็นแฟนคลับพี่นิวแสดงว่าแก้วรู้สิว่านี่คือพี่นิวเนี่ย <laughs> ถ่ายตรงนี้ละกันมาเฟิบโอเคมา จะบอกว่าเราไม่ธรรมดานะจ๊ะเรามีกล้องหลายตัวจ้ะนี่วางไปเลยสามตัว <laughs> ก็เลยบอกว่าให้น้องแก้วเนี่ยมาถ่ายกันนะมาถ่ายกันจ้ะเดี๋ยวขอหาท่าเต้นก่อนท่าที่สิบห้าไหมเออท่าที่สิบห้าไหมโอเคก็เลยบอกแก้วไปว่าท่าที่สิบห้าจะแก้วนี่เลยแล้วก็ทำการกดเต้นท่าที่สิบห้าเลยมาแล้วตอนนี้เราก็เต้นท่าเดียวกันแล้วนะถึงแม้ว่าเราจะเต้นไม่พร้อมกันก็เถอะ <laughs> เฮ้ยท่าเดียวกันอยู่ท่าเดียวกันอยู่อ่าแล้วในที่สุดเราก็ชวนน้องแฟนคลับเต้น TikTok ตามเราสำเร็จแล้วถือว่าภารกิจสำเร็จไปแล้วหนึ่งครั้งในขณะที่แก้วนั้นขายชาบูชุดละแปดร้อย แล้วเราก็ทำการเก็บกล้องไปเก็บกล้องเก็บกล้องนะโอเคถือว่าขอบคุณมากเลยนะคะที่มาร่วมเต้นกับสาว TikTok เพิ่งสังเกตว่าร้านแก้วชื่อว่าชาบูชาบู <laughs> และเราก็มาเจอคนไทยอีกแล้วสาวต๊อกต๊อกแบบเราก็ต้องชวนมาเต้นเมล่านี่เจอคนไทยอ๋อมีคนไทยหลายคนเลยอ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวคือจะมาชวนเต้นต๊อกต๊อกสักหน่อยแต่ก็โดนแบนแล้วก็นั่นแหละผู้ชมเราโดนแบนจนหน้าดำไปเลยอะแล้วเราก็มาเจอว้าวเจอสามสาวรู้สึกว่าเป็นสามสาวที่แต่งตัวเหมือนกันเป็นพี่น้องกันแน่ๆแต่เหมือนกับว่าตอนนี้พวกเธอเนี่ยกำลังแต่งตัวอยู่นะพอพี่นิวพิมพ์คำว่า record TikTok with me ปรากฏว่าใน Brookhaven มันแบนน่ะมันไม่ให้เราพิมพ์คำนั้นงั้นเดี๋ยวเราแบบว่าลองขอมาตั้งกล้องตรงนี้แล้วกันนะเราก็ทำเป็นว่ามาตั้งกล้องตรงนี้แล้วกันนะไม่รู้ว่าพวกเธอจะมาไหมแต่ว่าตอนนี้แสงสว่างไม่พอถ้าเกิดแสงสว่างไม่พอแล้วก็เราก็เอาไฟมาประดับแบบนี้รับรองว่าตอนถ่ายคลิปออกมานี่คือสว่างแน่นอนนะโอ้โหสว่างจ้าว่าแต่พวกเธอน่ะจะมาถ่ายกับเราไหมเนี่ยเราก็เลยเปลี่ยนไปบอกว่าเฮ้ยมาเต้นกับฉันได้ไหมเราตั้งกล้องไว้แล้วจ้าเอ้ยมาแล้ว <laughs> มาแล้วเย้เราก็เลยบอกพวกเขาไปว่าท่าที่สิบสามนะโอเคนี่แล้วเธอคนนี้ก็เต้นท่าที่สิบสามพร้อมกับเราขอบคุณมากที่มาเต้นกับเราอ่าสรุปแล้วเธอก็ยอมมาเต้นกับเรานะและแล้วเราก็สำเร็จภารกิจไปแล้วสองครั้งเย้ โอ้โหมีคนมาเต้นกับเราหรือว่ามันจะเกี่ยวที่ว่าเราเนี่ยแต่งเป็นสาว TikTok หรือเปล่านะคนก็เลยคิดว่าเราเนี่ยจะมาถ่ายคลิปจริงๆ <laughs> เราก็เลยบอกเพื่อนไปว่าโอเคขอบคุณมากจ้าขอบคุณมากจ้าอ่ะแล้วในที่สุดเราก็ชวนคนมาเต้นได้ถึงสองคนด้วยกันเย่ แล้วเราก็หันไปเจอสาวนางหนึ่งแต่งตัวคล้ายสาวใน TikTok เลยอ๋อแล้วก็เราเห็นว่าเธอแต่งตัวเหมือนสาวใน TikTok เลยจะหยุดไหมจะหยุดไหมไหนดูดิโอ้ใช่เลยแต่งตัวคือสาวใน TikTok เลยเอ้ยนี่เราอยากชวนเธอมาเต้นด้วยอ่ะมาถ่ายคลิปเต้นด้วยกันไหมมาแม้มาแม้เราก็เลยชวนเธอมาเต้นด้วยนะมาเต้นกับฉันไหมไหนๆเราก็แต่งเป็นสาว TikTok คล้ายๆกันแล้วแล้วเธอก็บอกอีกว่าเต้นเหรอก็ใช่ไงจ๊ะเต้นจ้ะมาเต้นกับฉันไหมจ๊ะเต้นตรงไหนดีเต้นตรงนี้ละกันนะตรงนี้มันสว่างดีเราขอตั้งมือถือก่อนนะแป๊บหนึ่งนะโอเคตั้งมือถือฟึบอ่าตั้งมือถือแล้วโอเคกล้องคนละตัวไปเลยนะสองกล้องนะไม่ต้องเพิ่มไฟเพราะมันสว่างอยู่แล้วเอ๊ะหรือว่าควรเพิ่มไฟดีเพราะว่ามันยังมืดอยู่มันย้อนแสงโอเคประมาณนี้ขอดูท่าเต้นก่อนท่าเต้นที่เอ่อท่าเต้นที่ยี่สิบแล้วกันเฮ้ยมีท่านี้เหรอเฮ้ยเธอมีท่านี้ด้วยเธอมีท่านี้ด้วยโอเคเลยท่านี้ก็ได้นี่ท่านี้ก็ได้แล้วเราก็ชวนเธอคนนี้มา
Cause I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
เต้น TikTok อุ้ยน่ารักมากเลย อะแล้วเธอก็มีท่านี้ด้วยเป็นท่าเดียวกันนะน่ารัก
Statement, the top is so is amazing.
มากในขณะที่เธอคน
Waiting for my day when I'm playing sold out shows.
นี้เอามาบังกล้องอย่าบังกล้องสิจ๊ะเอาบังซะเต็มกล้องเลย <laughs> เอ้ยอย่าบังกล้องดิกำลังเต้นอยู่แล้วคราวนี้เธอก็บอกว่า bye ไปแล้วนะ อ่ะโอเคจ้าบ๊ายบายจ้าดูเหมือนว่าเธอคนนี้อยากจะมาเต้นกับเรานะเราก็เลยทักไปว่าดีจ้าอยากมาเต้นกับฉันเหรอจ๊ะเราก็เลยถามกลับไปว่างั้นมาเต้นกับฉันไหมล่ะจ๊ะฉันน่ะกำลังถ่าย TikTok อยู่นะจ๊ะแล้วเธอก็บอกว่าเออโอเคใช่ไหมโอเคอ่าเธอพร้อมเธอพร้อมเราก็เลยบอกเธอไปว่าท่าที่สิบเก้านะอ่าโอ
I feel like everybody is the fakest.
เคได้อยู่ได้อยู่อ่าโอเค
I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
ก็ถึงจะไม่พร้อมมากแต่ก็ท่า เดียวกันแหละนี่แล้วตอนนี้เรา ก็ทำการ
Statement, the top is so
ถ่าย TikTok กับเธอคนนี้นะว่าบอกเลยว่าสนุกมากเหมือนกับว่าเราถ่าย TikTok จริงๆอะเราก็เลยบอกขอบคุณเธอไปนะขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะที่มาถ่าย TikTok กับเรานะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยแล้วเราก็สามารถชวนคนมาเต้น TikTok กับเราได้ถึงสี่คนโอ้โหไม่คิดเลยว่าภารกิจในวันนี้มันจะสำเร็จไปได้ขนาดนี้เนี่ยสุดยอดเลยก่อนไปขอเก็บอุปกรณ์ก่อนนะเก็บก่อนนะอ่าเก็บก่อนนะเดี๋ยวต้องเอาไปที่อื่นนะถือว่าภารกิจในวันนี้สำเร็จในครั้งหน้าจะมาทำภารกิจอะไรหรือจะมาแต่งเป็นอะไรก็คอยติดตามกันดูด้วยนะก่อนที่จะปิดคลิปก็ช่วยกดไลค์คลิปให้ด้วยนะทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะไม่ขออะไรมากช่วยกดไลค์ให้ด้วยกดไลค์คลิปให้ด้วยกดไลค์คลิปให้ด้วยก่อนจะไปเดี๋ยวมาหาคนเต้นเพลงกันเราดีกว่านะเอ้ยเดี๋ยวเราไปชวนเบคอนมาเต้นดีกว่านั่นไงเบคอนคนนั้นเดี๋ยวเราไปชวนเบคอนมาเต้นซิเบคอนจะมาเต้นกับเราไหมนี่เลยเราก็มาหาเบเบคอนเบคอนไปไหนแล้วนี่เราวิ่งตามเธออยู่นะแล้วเธอจะวิ่งหนีเราทำไมอ่ะเดี๋ยวเบคอนหยุดก่อนหยุดก่อนได้ไหมล่ะอ้าวสรุปแล้วเธอไม่หยุดด้วยอ้าวแล้วเราก็เจอสาวนางหนึ่งอ่าสาวคนนี้ก็แต่งตัวเสื้อเอวลอยคล้ายๆสาวใน TikTok เหมือนกันนะเออแล้วเราก็ชวนเธอเต้นเธอบอกว่าได้สิ แต่เดี๋ยวก่อนนะอ๋อโอเคจ้ะดูเหมือนกับว่าเธอขอแต่งตัวก่อนได้จ้ะอ่าแล้วตอนนี้เธอก็ทำการเปลี่ยนทรงผมมาเป็นไงล่ะพร้อมที่จะมาแบบว่าถ่ายคลิปเต้นกับเราเราก็ทำการวางพ็อปมือถือในการที่จะมาถ่ายคลิป TikTok กันดีกว่าวางไปเลยสามกล้องไม่รู้จะวางเยอะทำไมแต่ก็ขอวางแหละนี่วางสามกล้องเลยแล้วก็วางไฟแบบนี้เข้าไปอีกนี่เพิ่มความสว่างมาพร้อมแล้วพร้อมเต้นแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะแป๊บนึงนี่นี่ใช่เธอคนเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหปรากฏว่าเธอเนี่ยไปแต่งตัวซะแบบอ่ะสูงว่ามันจะนานมากเลยนะเรานั่งรอก็ได้นะอ่ะตอนนี้เรานั่งรอและนานมากนะได้ยังดูยังแต่งไม่เสร็จโอ้มาแล้วมาแล้วโอเคลุกแล้วลุกแล้วเราก็เลยบอกเธอว่าท่าเต้นที่สี่จ้าท่าเต้นที่สี่ที่สี่จ้าแดนสี่จ้า โอเคอ่าแล้วตอนนี้เธอก็เปลี่ยน
I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
ท่าเต้นเหมือนเราแล้ว เป็นท่าเต้นที่สี่ได้เลย
Statement, the top is so vacant, I don't hear shit.
เต้นไปเลยมีต้องสามกล้องมีไฟด้วยในที่สุดเราก็ได้คนมาเต้นกับเราแล้วโย่
I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so
อ้าวแล้วเธอก็หายไปแล้วเอาหายไปไหนแล้ว <laughs> เต้นไปเต้นมาเธอหายไปเลยอ้าวงง
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow